ที่ที่สิบสามครับจะถ่ายรูปจะอะไรเซลฟี่ด้านบนก็สวย
เนี่ยแกมาวิ่งตามสงสารแกนะฮะวิ่งกัน
พร้อมกับลอยกระทงหนึ่งพี่น้องไม่ต้องไปเยอะ เดี๋ยวนี้รถมันเยอะอยู่ตรงแวกใกล้เคียงเนี่ยมาเที่ยวในวัดเนี่ยได้ลอยกระทงนะ หนุมานเชิญธงครับมีองค์เดียวครับรหัสองค์เดียวนะครับ ผมบอกไว้ได้เลยครับไม่ได้ทำมาหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้ามาสิบองค์ไม่ใช่ครับผมในฐานะผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เคยหลอกลวงนะครับ อ้าวเชิญครับอ๋อเฮ้ยผมไม่มีเศษบาท หนุมานครับเชิญสอนครับโค้ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าครับ ก็ทางกรรมการวัดก็ขอต้อนรับนะฮะสมาชิกทุกท่านนะฮะสาธุชนคนใจดีนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ครับวันนี้คนใส่ชุดไทยกันเยอะสวยงามมากครับสวยงามครับ เดี๋ยวช่วงที่มาปีแรกนะครับเราบอกเลยเราจัดมาสิบสามปีนะครับเป็นแห่งเดียวนะฮะในจังหวัดชลบุรีนะครับลอยกระทงไปสามสิบห้าบาท ปล่อยขึ้นไป เราเรียนเชิญครับทุกท่านนะฮะเรียนเชิญทุกท่าน
เนาะเออแกจะไม่ต้องวิ่งสงสาร ลงลง บาททุกบาททุกตังค์นั้น เข้าวัดหมดเลยนะฮะไม่มีท่านสมการไม่มีทอดและเต้าหู้ทอดรสชาติน้ำจิ้มสุดยอดอร่อยนะครับรวมทั้งข้าวต้มนะฮะข้าวต้มปลา บุตรร้านนี้หวานจริงๆนะฮะเออประกาศแต่เขาหน่อยเดียวอ่าเขาจะฝากมาสักถุงหนึ่ง ช่างพอดีจริงๆเลย
มีวิวน้ำตกเล็กๆให้เราได้เก็บภาพ ถ้านะครับใครชอบเลขนี้ที่มันถูกใจเรามาติดต่อได้กับพนักงานนะครับคนข้าวลอยฟ้านะครับ พนักงานชาววัดที่หนึ่งนะครับไปหมดแล้วนะเขาก็พาไป ไปไป มีที่ ครับผมจะนำท่อลอยฟ้านะครับหยิบเองได้เลยครับมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ให้เรานะครับ ไปแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับท่าน
กี่ปีเขาก็เป็นคืนลอยกระทง บรรดาสาธุชนคนใจบุญนั้นก็มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลและก็มีโอกาสถวายสังฆทานกุศลน้องจะมากันกี่คนรับไปเลยครับดอกไม้ธูปเทียนทอง ท่านได้ทำบุญแล้วก็ถ้าคนที่ใจบุญนะคุณคนเก่งได้
ไทยกันนิดหน่อยเราคนไทยด้วยกันนะฮะ ปล่อยเขาขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปตามขึ้นไปได้ครับทุกท่านครับวันนี้เรามี
ติดกันได้ตันธรรมาตามเรียนที่กราบไหว้บูชากับบรรดาสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน ท่านใดจะติด
รหัส อา ศูนย์แปดห้า ใครชอบเลขนี้ติดต่อได้